พาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามดูผลการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับที่สนามหญ้าเทียมไอดูนะครับอยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะครับโดยกลุ่มคนคลื่นวิทยุนะครับมีคุณชาวลิตย่อมดอนคุณเปียกคีตามาลีคุณพิษพร้อมพงษ์จากบันเทิงแนวหน้านะครับคุณวุฒิช่างทองครับศิลปินน้องใหม่ในวงการนาโอเบบี้โจครับศิลปินแสดงตลกชื่อดังนะครับและคุณป้อมปานะนะครับนี่คือสี่แข้งของคนคลื่นวิทยุตัวหลักครับในช่วงนี้ไปไหนก็มีสี่คนประกอบรายการเป็นหลักเลยนะครับวันนั้นมีการมอบเงินช่วยน้าติ่งครับสมชายอ่ำสงวนครับยอดเงินที่รวบรวมก่อนหน้านั้นนะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทได้เงินทั้งสิ้นครับ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับในกลุ่มคนคลื่นวิทยุและในเครือวิทยุของเรานะครับวันนั้นก็มีการมอบเสื้อนะครับจากคุณชาวลิตยอมดอนให้กับคุณชูชาติม่วงกล่ำและนี่ก็มอบให้กับศิลปินกอดีนะครับ จากนั้นครับเกมการแข่งขันก็เริ่มขึ้นครับ คู่แรกนะครับก็เป็นสีฟ้าครับ บี เอ็ม เอฟ ซี ครับรุ่น วี ไอ พี โอ้โหยิงจังหวะนี้นะครับเซฟไว้ได้นะครับเตะกันแบบสองรุมหนึ่งนะครับคนคลื่นสีชมพู คุณวุฒิช่างทองยิงครับไม่เข้านะครับ แบบสองรุมหนึ่งครับจากนั้นก็ วี ไอ พี บี เอ็ม สีฟ้าเจอกับ บี เอ็ม คนหนุ่มครับนี่ก็เจอกันเองครับ ใครชนะก็นับแต้มสู้กันนะครับจากนั้นทีมสีเหลืองครับ บี เอ็ม คนหนุ่ม ก็กลับมาเจอคนขึ้นคุณพิษยิงโอ้โหเป็นประตูด้วยนะครับมาไม่คาดฝันนะครับว่ายิงฟรีคิกลูกนี้เข้ากรอบอย่างสวยงามครับคุณชาวลิตดีใจครับแม่ในที่สุดนะครับ ก็ปราบเอาสองทีมครับ บี เอ็ม คนหนุ่มและก็ บี เอ็ม แบบ วี ไอ พี ไป จบสกอร์ทั้งสิ้นเลยนับแต้มรวมกันแล้วคนคลื่นนี้ ดีกว่านะครับก็ครองแชมป์ไปนะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับเป็นแมตช์พิเศษแมตช์กระชับมิตรนะครับมีมิตรไมตรีซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณบรรดาเพื่อนๆในทีมฟุตบอลคนคลื่นวิทยุนะครับขอบคุณพนักงานบริษัท บี ที เจ Factory จำกัดรามคำแหงยี่สิบสี่นะครับโดยเฉพาะแผนก บี เอ็ม ครับผมขอบคุณมากๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณบรรดาเพื่อนๆศิลปินจากคนคลื่นวิทยุนะครับงานนี้ก็ขอบคุณสนามฟุตบอลไอดูด้วยนะครับแมตช์พิเศษนำเงินช่วยครอบครัวน้าติ่งครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เหนื่อยไหม หรืออ่อนล้า หากมีเวลามันโทรมาหากัน ช่วยปรับทุกข์ ให้สุขสันต์